รีวิว Ichiban kuji Dragonball Super The 20 Film นะครับผมตัวนี้ก็เป็นรางวัลดีนะครับ แต่ว่า กล่องเนี้ยจะเป็นล็อต Overseas นะครับผมซึ่งล็อต Overseas นี่คือล็อตที่ไม่ได้จำหน่ายในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะไม่มี เลขนำมือรางวัลบอกนะครับผมแต่ว่าตัว figure เนี่ยจะเหมือนกับล็อตญี่ปุ่นล็อตอื่นๆหมดเลยนะครับ แต่ล็อต Overseas เนี่ยคือผลิตออกมาขายเลยไม่ต้องจับฉลากนะครับผม ด้านหน้ากล่องนะครับ เป็น Son Goku ร่าง Super Saiyan Blue นะครับ ตรงมุมกล่องนี่เขียนว่า The Movie Dragon Ball Super Broly นะครับ ด้านหน้ากล่องครับ ด้านข้าง ด้านหลังครับ ข้างหนึ่ง ด้านบนก็จะมีหูหิ้วนะครับ มีสติกเกอร์ ล็อตนะครับผม ภายในกล่องก็จะมาทั้งหมด 3 ชิ้นส่วนนะครับผมจะมีส่วนบนนะครับตัวกับหัวนี่สามารถแยกได้นะ ส่วนบนส่วนขานะครับ แล้วก็เป็นก้อนค้ำนะครับผมก้อนค้ำจะค่อนข้างเล็กนะ เดี๋ยวผมจะลองถอดก้อนค้ำแล้ววางดูนะว่าวางได้ไหมนะครับผม สามารถตั้งได้นะครับนี่ ขนาดพื้นที่กล่องมันมั่นคงนะยังตั้งได้เลยนะครับ ถ้าพื้นที่ธรรมดาก็คิดว่าน่าจะวางได้นะ Son Goku ร่าง Super Saiyan Blue ตัวนี้นะครับผมก็มาในรูปแบบตั้งท่าต่อสู้นะซึ่งท่านี้คือเห็นประจำเลยในการ์ตูนนะครับผมซึ่งท่านี้ก็เป็นท่าที่ผมค่อนข้างจะชอบนะเท่มากเลยนะครับนี่ สัดส่วนท่าทางคือแบบเท่เลยอ่ะ โดยรวมนะการลงสี มองแบบผ่านๆเลยไม่ได้เจาะจงถือว่าโอเคนะ นี่เรามาลองไล่รายละเอียดกันตั้งแต่ส่วนผมเลยนะครับ ส่วนผมแบบแรกนี่มีการลงเขาเรียกว่าอะไรอะไล่สีนะครับผม ตรงโคนเห็นไหม จะเป็นสีเข้มนะครับ สวยเลยนะ งานนี้ถือว่าค่อนข้างเก่าอยู่นะครับ ตรงโคนเห็นไหมเข้มๆเนี่ย แล้วก็ไล่ไปอ่อนนะครับ ตรงปลาย ทั้งเส้นเลยทั้งกอเลยเรียกว่าทั้งกอแล้วกันเนาะเนี่ยเป็นกอหนึ่งกอสองกอสามพวกนี้ครับ เนี่ยทุกกอเลย ตรงโคนผมเนี่ยจะเข้มแล้วก็ไล่ไปนะ สวยนะมองมุมเนี้ย การปั้นหน้าก็ค่อนข้างจะหล่อเท่อยู่นะครับผม ไล่ลงมาเป็นส่วน เสื้อแล้วกันเนาะจะเป็นเสื้อตัวในนะครับผม ก็จะมีรายละเอียด รอยยับนะทั่วทั้งเสื้อเลยนะครับผม รายละเอียดค่อนข้างดีนะ แล้วก็จะมีการลงเงาส่วนใต้นะที่ไม่โดนแสงนะครับผมเนี่ยตรงนี้ ส่วนรอยยับที่ไม่โดนแสงนะครับผม จะลงเป็นสีเข้มหมดเลยนะ เห็นไหมเนี่ยข้างใต้เนี่ย ส่วนกล้ามเนื้อ ปั้นได้ค่อนข้างสวยนะ กล้ามเนื้อคมชัดดีนะครับผม ไหล่หน้าแขนหลังแขนอะไรแบบ สวยอะ่ะ ยิ่งการลงสีแถวกล้ามเนื้อนี่ โอ้สวยมาก มีเข้มมีอ่อนเนาะ ตามร่องกล้ามนะครับผม อันนี้งานเก่านะถือว่าทำดีกว่างานสมัยใหม่นะเอาจริงๆ เห็นไหม เนี่ยจะเป็นสีเข้มหมดเลยครับตามร่องกล้ามสวยนะ ถัดลงมาก็จะเป็น ผ้าคาดเอวนะครับผมจะอยู่ในลักษณะ ปลิวไปด้านข้างเนาะเนี่ยอันนี้ไม่สามารถดึงออกได้เนาะก็ทำติดกันมาเลยนะครับ ก็เช่นกันนะครับผม จะมีการลงเงาตามรอยยับอะไรอย่างเงี้ย กางเกงส่วนบนก็ หรือว่าเป็นเสื้อดีละตรงเนี้ยจะเป็นรอยขาดเนาะรอบเลย ทำอะไรอย่าเป็นรอยขาดนะครับผมรอบเลยเห็นไหม ทำไมเขาถึงไม่รักษามาตรฐานเนาะ ยิ่งงานใหม่ๆคือแบบ ทำสีแบบจืดชืดนะบางงานนะครับผมบางตัวนะ แต่บางตัวก็ทำดีนะงานใหม่ ลงมาส่วนกางเกงนะครับผม มันจะมีการ ลงเงาเช่นกันนะครับ ส่วนใต้ๆเนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัดเลยเนาะเนี่ยตามรอยยับเนี่ยจะมีหมดเลยนะครับ ซึ่งงานใหม่บางงานนะเอาจริงนะคือแบบ มีรายละเอียดรอยยับจริงแต่คือแบบเป็นสีเดียวกันหมดเลย ไม่มีการลง โทนเข้มโทนอ่อนเงาเงาอะไรไม่มีเลยนะ เห็นไหมค่อนข้างจะชัดเจนนั่นนี้ อันนี้ไม่ใช่แบบเงาธรรมชาตินะเป็นสีนะครับผม เห็นชัดเลย ขนาดรองเท้ายังแบบมีโทนเข้มโทนอ่อนนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ตรงกลางมันจะแบบสีอ่อนๆหน่อยขอบเนี่ยมันจะมีเงาเนาะเข้มหน่อย มันดูมีคุณค่าเงาฉลากเนาะ ข้างใต้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันเป็นดอกรองเท้าประมาณนั้นเนาะ ดอกกันลื่น สัดส่วนก็โอเคนะ สวยอะ ที่จะออก ปั้นออกมาแนวแบบตั้งท่าเท่ๆอย่างเงี้ยเนาะ ของเวจิต้าก็มีเนาะท่าของเขา งานเก่าๆก็มีเนาะ เดี๋ยวลองวัดส่วนสูงดูนะครับ ส่วนสูงตัวนี้นะครับผม วัดจากพื้นถึง ปลายผมเลยประมาณ23 เซนนะครับผม ก็ถือว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่นะเพราะว่าอยู่ในท่าย่อกำลังย่อขาไง ถ้ายืนก็อาจจะประมาณ เท่าไหร่เดียว26 ถึง 28อ่ะประมาณนี้เนาะ แต่งานจับฉลากสมัยนี้ก็ถ้ายืนก็ประมาณ26 27 28ประมาณนั้นแหละ ก็ประมาณสำหรับผมนะโกคูบูตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าเก็บนะ เพราะว่าอย่างแรกเลยเหตุผลส่วนตัวผมคือท่ามันแบบเท่มาก และในชุดเนี้ย จะมีอีกตัวหนึ่งที่ท่าทางเหมือนกันแต่เป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าผมสีทองสีเหลืองนะครับผมทุกอย่างมันก็หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะครับผมว่าเหมือนกัน แตกต่างแค่สีผมนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆสามารถติดตามได้ที่เพจ DB TOYS MODEL เช่นเคยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ